ยินดีต้อนรับสู่แนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice for Active Learning ด้านการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกของครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ โดย นายนครินทร์ นามวงศ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย จากโรงเรียนห้วยเจริญวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ชื่อผลงานหรือนวัตกรรม Phonics Monopoly หรือเกมเศรษฐี Phonics ความสำคัญของผลงาน เนื่องจากนักเรียนเกิดภาวะ Learning Loss ในรายวิชาภาษาอังกฤษ จากการขาดครูภาษาอังกฤษในโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนขาดทักษะพื้นฐานทางด้านภาษา ไม่สามารถระบุตัวพยัญชนะ ไม่มีคลังคำศัพท์ และไม่มีความรู้ตามชั้นปีของตนเอง ครูผู้สอนจึงดำเนินการปูพื้นฐานด้วยการเรียนการอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์แบบ Phonics อันเป็นพื้นฐานของการอ่านคำศัพท์
H ความ
การอ่านประโยค และการสื่อสารต่อไป จุดประสงค์และเป้าหมาย คือพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนห้วยเจริญวิทยา เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบหก คน ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์ จากการใช้นวัตกรรม ร้อยละหนึ่งร้อย เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีผลการประเมินการอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ หลังจากการใช้นวัตกรรมสูงกว่าก่อนเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงานจะยึดตามการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จากการเรียนรู้ผ่านเกม หรือ Game Based Learning ออกแบบโดยใช้ T O M Model ประกอบด้วย T O และ M โดย T ย่อมาจาก Theme หมายถึงเรื่องราว แนว และประสบการณ์ที่ต้องการออกแบบให้ผู้เล่น O ย่อมาจาก Objective หมายถึงสมรรถนะ ทักษะ และองค์ความรู้ที่ต้องการให้เกิดแก่ผู้เล่น รวมทั้งการกำหนดระดับความยากง่าย หรือระดับของผู้เล่น M ย่อมาจาก Mechanism กลไกการเล่น เช่น ทอยลูกเต๋าเพื่อเล่น การจับการ์ดในมือ การจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด การครอบครองพื้นที่ เป็นต้น ซึ่งผลงานหรือนวัตกรรมของผู้จัดทำ มีเรื่องราวหรือแนวเกี่ยวกับการผจญภัยในโรงละครสัตว์ มีการกำหนดทักษะเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์ และมีกลไกการเล่นคล้ายคลึงกับเกมเศรษฐี มีการใช้หลักการ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงานตามกิจกรรม โดยมีการวิเคราะห์ปัญหาในขั้น T ซึ่งพบปัญหานักเรียนไม่สามารถอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์ได้ ปฏิบัติตามแผนในขั้น D โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ร่วมกับการใช้นวัตกรรมหรือ Game Based Learning มีการประเมินผลและสรุปผลในขั้น C โดยการบันทึกผลและเปรียบเทียบคะแนนก่อนและหลังใช้นวัตกรรม และปรับปรุงและแก้ไขในขั้น A โดยการซ่อมเสริมหรือเน้นย้ำเสียงตัวพยัญชนะที่ไม่มีในภาษาไทย เพื่อใช้นวัตกรรมอีกครั้ง ประสิทธิภาพของการดำเนินการเกิดจากการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จี พี เอส ไฟว์ Step ดังนี้ มีการใช้ภาพประกอบทำนองการอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะ สระ คำศัพท์ และการสะกดคำในขั้น G หรือ Gathering ให้นักเรียนวิเคราะห์เสียงตัวพยัญชนะหรือสระ และฝึกอ่านออกเสียงตามในขั้น P หรือ Processing ซึ่งจะก่อให้เกิดทักษะ Cross-cultural Understanding หรือความเข้าใจของหน่วยเสียงระหว่างสองภาษา คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะหรือสระ สะกดคำศัพท์ และทำแบบฝึกหัดในขั้น A หรือ Applying ซึ่งในขั้นนี้จะทำให้นักเรียนเกิดทักษะการอ่านและการเขียน ให้นักเรียนเล่นบอร์ดเกมหรือนวัตกรรม โดยใช้ความรู้จากการเรียนเสียงตัวพยัญชนะ สระ และการสะกดคำเพื่อผ่านแต่ละด่านในขั้น A หรือ Applying ซึ่งจะทำให้เกิดทักษะ Critical Thinking and Problem Solving นักเรียนเกิดการประมวลผลความรู้จากกลไกในการเล่นเกม สามารถสอนเพื่อนให้เข้าใจ และชวนเพื่อนหรือนักเรียนระดับชั้นอื่นมาเล่นด้วยได้ ในขั้น S หรือ Self-Regulating ซึ่งจะก่อให้เกิดทักษะ Collaboration, Teamwork and Leadership และ Career and Learning Skills ซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร คิด และการแก้ไขปัญหา นวัตกรรม Monopoly Phonics หรือเกมเศรษฐี Phonics เป็นนวัตกรรมที่สามารถใช้ได้ซ้ำๆ เก็บรักษาได้นาน และสามารถออกแบบให้บูรณาการได้อย่างหลากหลาย ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ นักเรียนเกิดการพัฒนาการอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์
สอง หนึ่งสอง
W
W W เดี๋ยวนะหยิบอันนี้ก่อนนะ
W อ่ะ
W
ผม
หนึ่ง
ผม L
วอีเนวิน
อะไรนะ เว
วิว อีเนวิน
โอเคเวออีโนวินเดี๋ยวครูขอดูกราฟหน่อยสิ
The cat is in the jet. The vet met the pet in the jet. The net is on the jet. The vet and the pet.
โอเค got ten ผลสัมฤทธิ์ของงาน ในเชิงปริมาณ ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียน ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ จากการใช้นวัตกรรม Phonics Monopoly ในเชิงคุณภาพ นักเรียนมีผลการประเมินการอ่านออกเสียงสะกดคำศัพท์ หลังการใช้นวัตกรรม สูงกว่าก่อนเรียนทุกคน ประโยชน์ที่ได้รับ ด้านนักเรียน เกิดทักษะการอ่านออกเสียงสะกดคำ และการคิดแก้ปัญหา ด้านครู จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และสร้างนวัตกรรมแก้ไขปัญหานักเรียนได้ ด้านผู้บริหาร นักเรียนได้รับพัฒนาทางด้านภาษา และพัฒนาทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทำให้มีโอกาสเพิ่มอัตราการเข้าเรียนของโรงเรียนได้ ด้านผู้ปกครอง ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ และความร่วมมือแก่โรงเรียนเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ เกิดจากการพัฒนาตนเองด้วยการใช้เทคโนโลยีสร้างสื่อและนวัตกรรม รวมทั้งพบแรงบันดาลใจในการสร้างสื่อจากเพจ เฟซบุ๊ก นักเรียน ครู และผู้บริหาร ให้ความร่วมมือและขับเคลื่อนการดำเนินการพัฒนานวัตกรรม Phonics Monopoly รวมทั้ง สพป เชียงรายเขตหนึ่ง มีการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และมีเวทีสำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานและนวัตกรรม เช่น Best Practice for Active Learning บทเรียนที่ได้รับ ควรฝึกให้นักเรียนมีพื้นฐานในการระบุและอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะ และสระเสียงสั้นให้เกิดความชำนาญ เพื่อการต่อยอดไปสู่การอ่านออกเสียงสระเสียงยาว และพยัญชนะควบกล้ำ รวมทั้งคำศัพท์ Silent Letters ต่อไป ผู้จัดทำผลงานได้เผยแพร่ผลงานให้แก่ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษทั้งหมด สาม ท่าน ได้แก่ หนึ่ง ครูนิพัฒน์ สิริพงษ์ไทยสงฆ์ จากโรงเรียนบ้านน้ำวัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง สอง ครูศรีพรเสือละออ จากโรงเรียนบ้านหมื่นรือชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง และ สาม ครูมินทราสุริยวงศ์ จากโรงเรียนชุมชนแม่ตาวกลางมิตรภาพที่ ยี่สิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ข้อเสนอแนะ พัฒนานวัตกรรม Phonics Monopoly โดยใช้สระเสียงยาว พยัญชนะควบกล้ำ และ Silent Letters รวมทั้งพัฒนาให้มีกลไกการเล่นที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เพื่อส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะและทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้เข้มข้นมากขึ้น รวมทั้งให้เหมาะกับนักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านออกเสียงและสะกดคำศัพท์ในระดับที่สูงขึ้น